เลขหางประทัดริวจิตสัมผัสแจกหวยเด็ดงวด 1 กุมภาพันธ์ 2566 สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้มีเลขเด็ดๆมาฝากกันอีกเช่นเคยเนื่องจากเทศกาลตรุษจีนที่ผ่านมาเราก็มีเลขเด็ดหางประทัดจากริวจิตสัมผัสนักจัดรายการชื่อดังมาแบ่งปันกันค่ะทั้งนี้ใน TikTok ของริวจิตสัมผัสได้โพสต์คลิปพร้อมระบุข้อความไว้ว่าวันไหว้เทพเจ้าไฉ่ซิงเอี๊ยะขอให้เฮงเฮงปังปังสำหรับเลขเด็ดหางประทัดที่ปรากฏในคลิปของริวจิตสัมผัสก็มีเลข2ตัวซึ่งก็คือเลข 2 6และเลข3ตัวคือเลข 8 8 8 อีกครั้งนะคะ2ตัวคือเลข 2 6 ส่วนเลข3ตัวก็คือเลข 8 8 8 นอกจากนี้ค่ะริวจิตสัมผัสยังให้ตัวเลขเพิ่มเติมมาอีกซึ่งเป็นเลข2หลักได้แก่เลข 29 26 28 68 98 และ 88 อีกครั้งนะคะ 29 26 28 68 98 และ 88 ค่ะใครถูกอกถูกใจเลขไหนต้องรีบไปหาซื้อลอตเตอรี่มาไว้ให้อุ่นใจกันแล้วค่ะเพราะใกล้วันออกสลากกินแบ่งรัฐบาลเข้าไปทุกทีใครยังไม่เจอเลขที่ถูกใจกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเลขเด็ดๆกันขอให้โชคดีและมีโชคลาภกันทุกคนสวัสดีค่ะ